เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น สวัสดี FC ช่องชัยมวลชนด้วยนะครับ EP นี้จะนำเสนอแนวทางของผู้ชนะ 10 ทิศเป็นใบเรียงเบอร์งวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 67 นะครับ ใบแรกเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภครับ เหนือให้เด่น 2 รอง 8 21 81 23 83 26 86 ใต้ให้เด่น 3 กับ 6 32 62 34 64 37 67 พยัคฆ์มังกรเหนือเด่น 2 25 28 ใต้เด่น 6 63 และ 65 ต่อไปครับเป็นแม่นเหมือนจับวางเด่น 2 รอง 5 เหนือใต้ 20 23 52 และ 58 แม่นยำชัดเจนนะครับ ใต้ให้เด่น 7 72 73 และ 78 รู้เขารู้เรา เหนือเด่น 5 54 57 ใต้เด่น 8 82 84 แม่นล่างใต้เด่น 2 20 21 ตัวเดียวแน่นอนเหนือใต้เด่น 5 ฟันธงเหนือเด่น 2 2 3 2 8 ต่อไปรู้บนรู้ล่าง เหนือเด่น 2 3 และ 6 ใต้เด่น 1 4 และ 5 แนนซี่ ใต้เด่น 5 ครับ 50 54 59 ต่อไปเป็นเซียนระดับเทพ เหนือเด่น 3 ใต้ 8 32 35 82 85 มหาโพธิ์คนป่า เด่น 6 เหนือ 62 65 โชคอำนวยนะครับ เด่น 9 39 89 บวกลบคูณหารเด่น 2 รอง 8 20 26 84 87 อาจารย์ดาวเสาร์ เหนือเด่น 5 53 56 ใต้เด่น 2 ใต้เด่น 8 81 86 ศิษย์เอกครูส้ม ใต้เด่น 2 26 29 ต่อไปเป็นจัดให้รวยนะครับ เหนือเด่น 9 4 5 9 29 59 บนเข้าตลอด เหนือเด่น 3 32 38 เถ้าแก่พารวยนะครับ เหนือเด่น 5 25 65 อาจารย์เสือ VIP ครับ ให้เหนือเด่น 3 32 35 ต่อไปเป็นเทพีแห่งโชคลาภนะครับ ให้เด่น 1 มา 12 15 18 ต่อไปครับเป็นถล่มปฐพีช่างนะครับ ดาวเหนือ 2 กับ 5 ดาวเด่นใต้ 3 กับ 8 ลาภเด็ดเช็คให้รวย เด่น 2 12 42 82 เด่น 3 13 43 และก็ 83 ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้าครับ